โลกทั้งหลายกราบไหว้ธรรมทั้งนั้นเนี่ยให้เราคิดอันนี้เข้าสู่ใจของเรา แล้วนึก ประจำใจไว้มีสติคุ้มครองอยู่เสมอเช่นพุทโธก็ได้ธัมโมก็ได้สังโฆก็ได้มีสติกำกับอย่าให้คิดอย่างอื่นให้คิดแต่คำว่าพุทโธ ธัมโมหรือสังโฆเรียกว่าสร้างธรรมขึ้นที่ใจ เมื่อสร้างธรรมขึ้นที่ใจและใจจะมีความสงบ ร่มเย็นไปโดยลำดับเมื่อสงบร่มเย็นมากเข้าใจนี้จะมีความสว่างไสวจากการอบรมภาวนา